คุณผู้ชมคะสำหรับประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่รับรู้ว่ามีความล้ำหน้าอย่างมากในเรื่องวิทยาศาสตร์ มีผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์อย่างมากมายนะคะ และครั้งนี้ได้เป็นผู้ที่จุดประกายสำคัญให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมงานประชุมวิทยาศาสตร์โลกที่อิสราเอลหรือว่า WSCI สองพันสิบห้า ด้วยนะคะ คุณสรัญธรแก้วเวียงชัยได้สอบถามจากนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลเหล่านี้ว่ามีความตั้งใจอย่างไรในการถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ
การเก็บเกี่ยวความรู้วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม และทำความรู้จักเพื่อนที่สนใจวิทยาศาสตร์เหมือนกัน คือจุดประสงค์ของการประชุมวิทยาศาสตร์อิสราเอล หรือ WSCI เพื่อช่วยยกระดับความรู้ในประเทศที่โดดเด่นด้านวิทยาศาสตร์ อีกด้านหนึ่ง การส่งต่อแรงบันดาลใจจากนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกให้แก่เยาวชน เป็นอีกเป้าหมายของการจัดงาน เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ แก่เยาวชนที่จะเป็นอนาคตของวงการต่อไป
What is the future of science? To continue to understand, to explore, discover, and understand nature, uh, and to apply that
นัก ฟิสิกส์รางวัลโนเบลปี
for the good of humanity.
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มองว่าสิ่งสำคัญที่จะเป็นอนาคตของฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ ก็คือการที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงเดินหน้าเรียนรู้ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้และต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ
The support of the people that, that are required to give it, to provide money and an atmosphere in which science can be done.
แรงสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะภาครัฐต่อ
So science thrives in democracies and in
วิทยาศาสตร์ ทั้งเชิงปฏิบัติการและการศึกษา
open societies that are prepared to pay money to support the work of scientists, because science is expensive.
เป็นประเด็น ที่เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสรีรศาสตร์และการแพทย์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
Um, so I would say,
มองว่าน่าจะ ส่งผลอย่างมากต่ออนาคต ของวิทยาศาสตร์
uh, even in America, uh, where we do spend
เมื่อเกิดข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ งบ ประมาณด้านวิทยาศาสตร์
a fair amount of money on science, it's relatively open
มักจะถูกปรับลดเป็นกลุ่มแรกๆ ซึ่งศาสตราจารย์ฮาโรลด์ย้ำว่าเป็นอุปสรรคต่ออนาคตของ
uh, kind of public life, uh,
วิทยาศาสตร์อย่างมาก
there is a, a shortage of money.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด ฉบับ หลายฉบับระบุถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อการพัฒนาต่างๆ ทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉบับล่าสุด ระบุเอาไว้ในหมวดสถานการณ์โลกที่จะมีผลต่อการประเมินและวางแผนพัฒนาว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะมีบทบาทสำคัญ ทั้งกับการรับมือสังคมผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงความมั่นคงทางอาหาร สรัญธร แก้วเวียงชัย ไทยพีบีเอส รายงานจากกรุง Jerusalem ประเทศอิสราเอล